ครับผมครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีแฟนๆ daradaily ด้วยนะครับผมผมมีนพีรวิชญ์ครับ
อย่างแรกมานี่ต้องพูดถึงซีรีส์หน่อยดีกว่า อย่างซีรีส์หนังสือรุ่นนี้ค่ะ
ได้
เป็นเรื่องราวเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับผมก็สำหรับตัวซีรีส์หนังสือรุ่นหรือว่า TheYearBook The Series เนี่ยก็คือจะพูดถึงเรื่องราวของต้องย้อนกลับไปนะเป็นปี สองพัน นะครับเป็นยุคปี สองพัน ที่เป็นเรื่องราวของเพื่อนสองคนที่เคยมีคำสัญญาให้กันถ้าใครดู อี พี ต้นๆเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าคนนึงอ่ะ ตกลงกันไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปสอบหมอด้วยกันนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคำสัญญาเนี่ยมันก็เอ่ออาจจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างทำให้สุดท้ายแล้วไม่ได้ทำตามสัญญานั้นไว้แล้วก็เพื่อนทั้งสองคนก็แยกจากกันไปหลายปีเลย สี่ห้า ปีครับสุดท้ายพอกลับมาเจอกันอีกครั้งด้วยอะไรบางอย่างในเรื่องนะก็อยากให้ทุกคนไปลองติดตามดูถึงว่าความสัมพันธ์ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเป็นยังไงกันต่อจะแบบได้บอกความในใจต่อกันไหมหรือว่าจะได้ทำกลับไปทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไหมฮะ
เนี่ยเห็นว่าตอนแรกเราเป็น Executive Producer ตอนนี้อยู่ดี เฮ้ยทำไมเป็นผู้กำกับร่วมได้ยังไงคะ
เอางี้ดีกว่าผมมาตกใจว่าเฮ้ยเป็นได้ไงตั้งแต่ Exclusive Producer แล้ว <laughs> คือ ตอนแรกก็คือจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ผู้จัดก็คือพี่สนุกที่เป็นผู้จัดการผม แล้วเขาก็แบบอยากทำซีรีส์ให้แบบอยากทำซีรีส์อยู่แล้วแหละแล้วก็อยากลองแบบดึงเด็กในสังกัดมาลอง cast ลองเล่นดูอะไรเงี้ยฮะจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์เนี้ยมาจากผมกับพี่นุกก่อนตอนนั้นตั้งแต่อุ้ยสักพักใหญ่ๆแล้วไปทำงานด้วยกันที่เชียงใหม่เป็นหลายปีแล้วมั้งสองปีแล้วมั้ง คุยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่หรืออะไรสักอย่างแล้วก็คุยกันว่า เออแบบพี่นุกบอกอยากทำซีรีส์ผมก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวผม ช่วงนั้นผมกำลังจะทำ thesis เขียนบทพอดีก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมแบบช่วยดูเรื่องบทไหมอยากลองดูอะไรเงี้ย เขาก็โอเคได้ได้ได้สักพักตอนแรกก็เป็นเรื่องบทก่อนสักพักก็ เอานักแสดงคนไหนดีส่งคลิป casting นักแสดงมาให้ดูสักพักก็ชวนผมไปคุยกับคนเขียนบท แล้วเราก็ดูคุยเรื่องกล้องคุยเรื่องงานภาพคุยเรื่องเพลงประกอบคุยสรุปก็คือทำมันตอนนี้ผมรู้ทุกกระบวนการทุก process แล้ว จนแบบก็เลยอ่ะเขาเลยให้เป็นแบบ Exclusive Producer ก่อนสักพักช่วงเวลาใกล้ๆจะถ่าย คือด้วยพี่สนุกก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มี ไม่ได้มีแบบความรู้เรื่องแบบการกำกับแน่ชัดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็จบกำกับมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากให้เราแบบ ตกลงกันกับพี่ผู้กำกับอีกคนว่าให้มีนขึ้นมาเป็นผู้กำกับร่วมไปเลยจะได้ คุยกันเข้าใจอะไรเงี้ยฮะนั่นแหละมันก็แบบจับพลัดจับผลูงงๆมาเรื่อยๆจนกระทั่งแบบได้เป็นผู้กำกับร่วมนี่แหละฮะ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะอายุแบบยังน้อยอยู่เลยแบบได้มาทำงานแบบชิ้นใหญ่ๆอะอะไรอย่างเงี้ย
ดีดีเพราะว่าก็จริงๆมีนก็เพิ่งเรียนจบกำกับมาครับก็ พอเรียนจบได้สักไม่ถึงปีก็มีโอกาสทำงานเลยทั้งที่เราก็เป็นนักแสดงอะเนาะ ก็สนุกดีครับถือเป็นการชิมลางที่ดี
อืมแล้วพอจากเบื้องหน้ามาอยู่เบื้องหลังเนี้ยมันมันต่างกันเยอะขนาดไหนคะ
ต่างมากต่างมากหนึ่งเลยคือ รู้เลยว่าคือรู้อยู่แล้วแหละว่าคนทำงานเบื้องหลังมันเหนื่อยนะแต่ว่าไม่เคยคิดไม่เคยเจอกับตัวเองไงพอมาเจอกับตัวเองเนี่ยก็เลยโอ้โหหนักเหมือนกันจากแบบคนที่ โอเคเข้าซีนก็เข้าพอได้พักปุ๊บก็คือหยุดเลยนอนพักผ่อน หาอะไรกิน หรือว่าแบบสนใจแค่ character ตัวเองสนใจแค่ซีนของตัวเองอะไรเงี้ยแต่พอมันได้เป็นผู้กำกับแล้วเนี่ยมันก็ต้องแบบ สนใจทั้งหมดอะ แบบต้องอยู่ทั้งวันนั่งหน้ามอนิเตอร์ตั้งแต่แบบหกโมงเช้าไปถึงกินข้าวแล้วก็ต้องเริ่มงานแล้วจนถึงแบบสี่ทุ่มอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนโอ้ผมอยู่กับโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ ก่อนถ่ายก่อนเริ่มถ่ายสักหกหกเดือนได้เอ้ยสี่ห้าเดือนได้ครับแล้วค่อยถ่ายก็คือใช้เวลานานมากแล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วสมมติเราเป็นนักแสดงก็เย่ปิดกล้องถ่ายเสร็จเนี่ยผมทุกวันนี้ผมยังนั่งดูตัดดูอะไรอยู่เลยฮะมันยังแบบงานมันไม่จบง่ายๆจริงๆ
แล้วพอแบบเราต้องมาทำงานร่วมกับพี่พีทเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
กับพี่พิษคือส่วนของพี่พิษเนี่ยพี่พิษจะทำช่วงแรกช่วงตั้งแต่ต้นปลายปีที่แล้วต้นปีที่ผ่านมาเลยก็คือ หลักๆก็จะคุยกันเรื่องโปรเจกต์เรื่อง reference อะไรเงี้ยฮะเพราะพี่พิษก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมี reference ที่ดีแล้วก็มีประสบการณ์ทำงานที่ดีด้วยเขาแบบทุกวันนี้โอ้ยไปทำงานต่างประเทศแล้วด้วยอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็คือเคยร่วมงานกับพี่พิษมาอยู่แล้วแล้วก็พี่พิษเป็นพี่คณะผมเองก็เลย ทำงานด้วยกันง่ายฮะใช่ใช่แต่พอโปรเจกต์มันเริ่มถ่ายอะไรเงี้ยพี่พิษก็อยู่ต่างประเทศแล้ว ก็แบบส่งให้ดูบ้างอะไรบ้าง
ค่ะคราวนี้ก็ต้องมาพูดถึงการ cast นักแสดงแหละอันนี้แบบเรามีส่วนร่วมอะไรบ้าง
ได้ ไปนะผมไปครั้งแรกสุดอะไปนั่งไปนั่งดูอยู่แต่ว่า พอพอแบบช่วงนั้นก็เริ่มโควิดก็เริ่มอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยดูเป็นคลิปมากกว่าแต่ว่าติดตามอยู่ตั้งแต่ตอนแรกอะต้องบอกก่อนว่าอ่ะพี่ดูแล้วใช่ไหม นักแสดงนักแสดงนำสองคนเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้เป็นคู่นี้นะเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยตอนแรกอ่ะจะเอาคนนี้ไปเป็นคนนั้นคนนั้นไปเป็นคนนี้จะเอาจะให้ไตจะให้ไตเติ้ลเป็นนัทแต่ว่าให้แมนกลายเป็นให้ลิตเติ้ลเป็นนัทแล้วแมนเป็นแบบพี่ชายของนัทคือคือตอนแรก character ค่อนข้างจะแบบ ยังแบบจับจุดไม่ค่อยถูกแล้วเราเราก็เลยบอกว่าเอออยากให้ลองแบบแมนกับไตเติ้ลลองมาคู่กันไหมแมนแมนลิตเติ้ลอะคู่กันอะไรเงี้ยก็พอลองแล้วก็เออเคมีมันดีอะอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเอาเป็นเลือกเป็นคู่นี้ครับผมอ๋อแล้วก็ตอนแรกอะวัยเด็กกับวัยผู้ใหญ่อะจะเป็นนักแสดงคนละคนด้วยใช่ตอนแรกที่คิดไว้ตอนแรกที่วางแผนกันไว้แต่สุดท้ายก็แบบเออกลัวน้องตอนแรกกลัวว่าน้องทั้งสองคนจะแบบเล่นเด็กกับเล่นผู้ใหญ่แบบไม่ขาดแบบดูไม่โตขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยว่าจะเปลี่ยนนักแสดงดีไหมแต่สุดท้ายก็ หลังจากเวิร์กช็อปหลังจากอะไรก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นก็เป็นสองคนนี้ที่เล่นทั้งสองช่วงเวลาเลยดีกว่า
น้องน่าจะเวิร์กช็อปมาหนักเพราะเรารู้สึกว่าน้องแสดงดีมากค่ะสำหรับในแบบซีรีส์เรื่องเรื่องแรกอ่ะจริงๆเก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่นเก่งสีหน้าท่าทางแววตาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขอบคุณนะ ใช่ เราว่าก็เป็นก็เป็นโชคดีของเราด้วยนะได้ได้นักแสดงที่ค่อนข้างจะ ใส่ใจกับงานแล้วก็มีเวลาให้กับงานแล้วก็ทุ่มเทกับงานมากๆสุดท้ายผลงานมันออกมา ได้ตรงตามที่พวกเราคาดหวังไว้
พี่สังเกตเห็นแล้วว่าคือด้วย mood and tone พี่ว่ารู้สึกมันเศร้าแล้วก็ฉากร้องไห้ก็เยอะ น้องแมนกับลิตเติ้ลใครน้ำตาสั่งได้มากสุด
ผมว่าสั่งได้คนละแบบแต่ว่าถ้าเป็นลิตเติ้ลเนี่ยคือน้ำตาสั่งลิตเติ้ลนี่คือของจริงเลยคือเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการร้องไห้มาก <laughs> คือมันสามารถร้องไห้ได้ได้ตลอดได้เรื่อยๆได้แบบมาถึงอ่ะคือมี breakdown วันหนึ่ง breakdown ก็คือเออตารางการถ่ายนะฮะมีวันหนึ่งต้องร้องไห้ตั้งแต่ซีนแรกอ่ะ จนแบบซีนท้ายก็มีร้องไห้ อาจจะมีแบบมีพัก happy บ้างสักแบบสองสามซีนกลางวันอะไรเงี้ยแต่แบบเป็น drama day เรียกว่า drama day ไปเลย คือแบบ ยอมรับจริงว่าแบบเป็นคนที่เล่นแบบพูดแบบบิ้วหน่อยหรือว่าแบบพอเข้าบทไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดราม่าน้ำตาสั่งได้เลยอะไรเงี้ย อินเร็วแต่อย่างถ้าเป็นของแมนเนี่ยแมนจะเป็นคนที่ เป็นคนที่รักเพื่อนรักคนรอบตัว คือถ้าเป็นเรื่องที่ตัวเองตัวเองดราม่าเนี่ยตัวเองเครียดเนี่ยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยร้องไห้จะแบบน้ำตาอาจจะไม่ค่อยออกแต่พอแบบเป็นเรื่องเพื่อนอย่างเช่นมันจะมีซีนที่แบบว่านอนคุยกันที่เตียง ที่ที่เติ้ลอ่ะเป็นคน ลิตเติ้ลเนี่ยเป็นคนต้องพูดเรื่องของตัวเองที่มันเศร้าพูดอธิบายเรื่องของตัวเองแล้วเราก็ให้บีฟว่าเออ ให้พบอะให้แมนฟังแล้วก็แบบเออฟังแล้วก็ฟังตามไปอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือแมนอะร้องไห้เพราะว่าฟังเรื่องเพื่อนแล้วมันอิน ฟังเรื่องแล้วอิน เห็นใจรู้สึกเห็นใจรู้สึกสงสารก็เลยร้องไห้เออเนี่ยมันก็เป็นกันอย่างเงี้ยนะเด็กรุ่นนี้
อันไอฉากที่พูดถึงนี้ใช่ อี พี ที่เพิ่งผ่านมาไหมนอนบนเตียงอะใช่ปะ
ใช่ใช่ครับใช่ฮะ อี พี อี พี อี พี สามนอนบนเตียงหัว อี พี สี่ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่าใช่
อ่าพอพูดถึง
ใช่
อี พี สี่ก็เพิ่งฉากจูบกันมาหมาดๆเลยแบบเราแบบประสบการณ์เราอะไรเงี้ยมีแนะนำน้องแบบเฮ้ยจูบมันต้องจูบอย่างนี้นะอะไรอย่างงี้มีปะ
<laughs> ก็ถ้าเป็นเรื่องของจูบเนี่ยก็มีหลายหลายประเด็นที่ต้องคุยกัน <laughs> พูดอย่างนี้ดีกว่าคือพอเป็นการจูบในซีรีส์เนี่ยมันอาจจะต้องมีเรื่องของแบบว่ามุมกล้อง ที่แบบมุมไหนสวยแต่คือจูบจริงแล้วแหละคือดูยังไงก็รู้ว่าจูบจริงนะแต่ว่า มุมไหนมันสวยแล้วก็ ต้องจูบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่อยากให้ดูเป็นการจูบแบบว่าโอ้โหกระหายมากแบบว่า <laughs> ซัดกันนัวอะไรเงี้ยก็ไม่อยากอย่างนั้นเราก็อยากให้มูดที่มันแบบอบอุ่นหน่อยแล้วก็มีอาจจะมีแบบมีมือมีไม้ในการแบบจับเข้ามาจูบอะไรเงี้ยฮะก็ก็พยายามแบบคุยกันออกแบบให้มันเป็นจูบที่แบบ อบอุ่นที่สุดแล้วก็แบบละมุนที่สุดในจูบแรกแล้วมันก็มีอีกจูบหนึ่งนะใน อี พี เดียวกันเลย อันนั้นเป็นแบบเป็นซีนที่แบบ เป็นซีน ซีนเซอร์ไพรส์ ทั้งแบบทั้งคนดูด้วยแล้วก็ทั้งคู่เล่นด้วยคือเราอ่ะบอกแมนว่าให้แมนอ่ะแบบจุ๊บเข้าไปจุ๊บเลย แล้วเติ้ลอ่ะไม่รู้ลิเติ้ลไม่รู้เออทีมทีมกำกับคุยกันว่าเดี๋ยวเอาวิธีนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นแล้วในด้านตัดต่อเราก็แบบเรื่องนี้เราพยายามไม่ขยี้แบบ slow motion อะไรเยอะๆอะไรเงี้ยฮะก็จะแบบปล่อยเลยตามเลยปล่อยให้มันเป็นแบบพยายามให้มันธรรมชาติที่สุดนะฮะ
อ่าอีกอย่างหนึ่ง เรียก บี หนึ่ง บี สอง มันมายังไงเนี่ยอันเนี้ย
บี หนึ่ง บี สอง ก็เป็นนี่ไงเป็น เป็นกล้วยหอมจอมซนใช่คือเราพยายามดึงกิมมิคของยุคแบบยุคยุคปีสองพันมาใช้หลายๆอย่างอาจจะแบบเพลงพ็อปคำพูดหรือว่า iconic ของยุคสองพันเราก็ย้อนกลับไปคิดกันว่าไอตอนยุคสองพันเนี่ยเรามีอะไรบ้างวะซึ่งพอมีนย้อนกลับไปแล้วตอนนั้นมีนสองขวบก็เลย <laughs> ไม่สามารถให้คำตอบได้เพราะไม่ได้เด็กเกินปีสองพันมีนเพิ่งสองขวบก็เลยไปไปพยายาม research ข้อมูลอะไรเงี้ยฮะก็ก็เลยตกลงกันว่าอยากได้อะไรที่มันดูเป็นแบบความสนิทมากๆแบบ ดูแบบเหมือนรู้ใจกันดูเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยนึกภาพถึงกล้วยหอมจอมซนที่แบบเป็นแบบ บี หนึ่ง บี สอง ซึ่งเด็กๆมันมีคนเล่นแบบนี้จริงๆนะแบบว่าเล่นแบบเรียกตัวเองว่า บี หนึ่ง แล้วก็เรียกเพื่อนที่แบบสนิทกันว่าแบบ บี สอง อะไรเงี้ย
ช่วยช่วยเมาส์น้องแมนกับน้องลิตเติ้ลหน่อยเวลาอยู่ในกองเขาเป็นยังไงบ้างสองคนนี้
สองคนนี้เหรอคือ อ่าอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นเติ้ลก่อนเป็นลิตเติ้ลเนี่ย <coughs> ลิตเติ้ลคือเป็นคนที่ ต้องถ่ายบ่อยมากเพราะว่าซีนส่วนใหญ่จะเล่าเรื่องจะเล่าผ่านตัวนัด ก็จะต้องถ่ายทั้งวันถ่ายแบบ พอถ่ายแต่แล้วพอเห็นไอ้แมนได้พักปุ๊บ เติ้ลก็จะมาแล้วบอก อยากจะนอนกับเขาบ้างเว้ย <laughs> อยากจะพักบ้างนะ แล้วก็ คือเหมือนมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าวันนั้นอ่ะเติ้ลได้พักยาวหน่อยได้พักประมาณแบบเกือบครึ่งวันอะไรเงี้ยเติ้ลแบบว่าใช้เวลาตรงนั้นแบบคุ้มค่าแบบโอ้นอนแบบว่าพักผ่อน กิ้งไปกิ้งมาอะไรเงี้ยดูแบบดูมีความสุขมาก <laughs> เป็นคนที่น่าสงสารเพราะว่าต้องถ่ายทั้งวันแล้วก็ถ่ายดราม่าตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้าเป็นของเติ้ลอีกเพิ่มก็อ๋อ อีกเรื่องหนึ่ง จริงๆเติ้ลน่ะ character จริงๆอ่ะไม่ได้เป็นเหมือนในเรื่องขนาดนั้นนะมีมีส่วนคล้ายแล้วก็มีส่วนต่าง คือเติ้ลน่ะเป็นคนที่ติดติดเท่ติดเท่เหมือนกัน เขาจะชอบใส่ต่างหูมาตลอดเวลาเขาจะใส่ต่างหูมากอง แล้วเราก็จะใส่มาทำไมคือใส่มาตอนหกโมงเช้าถึงกองหกโมงเช้าใส่มาปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องถอดถอดแล้วก็วางไว้ มันก็ต้องไปไปถ่ายเลิกสี่ทุ่มไม่ได้เจอใครทั้งสิ้นอ่ะแล้วค่อยใส่กลับแล้วมันก็ใส่กลับแล้วมันก็กลับบ้าน ผมก็ใส่มาทำไมวะ <laughs> ติดเท่ไงติดเท่ต้องใส่มันหน่อยต่างหู ส่วนของแมน แมนตอนตอนแรกแมนกังวล แมนแบบว่า ใหม่มากๆเติ้ลก็ใหม่แหละแต่แมนจะแบบกังวลกว่าเติ้ล กังวลมากเกรงแบบทำอะไรก็จะแบบ เขินแบบไม่กล้าทำอะไรไปหมดเลยอะไรเงี้ยจนแบบเราอะแบบพ่วงในฐานะแบบก็แบบเคยผ่านงานเคยแบบเคยผ่านประสบการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนเราก็จะมีการที่แบบ ให้แบบให้น้องเล่น เล่นจนแบบเราพอใจแล้ว เสร็จแล้วอีก อีกเทคหนึ่งอ่ะเราจะให้เล่นอีกรอบหนึ่งโดยที่เป็นวิธีการเล่นแบบบอกว่าเออเล่นอะไรเล่นไปเลยรอบนี้แบบให้เล่นเล่นเล่นลองดูซึ่งรอบแบบนั้นอ่ะมักแมนมักจะเล่นดีรอบที่แบบว่า ให้เล่นแบบ ตลกตลกอะไรเงี้ยเล่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยเออแบบไม่กดดันอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องแบบค่อนข้างกดดันมากแล้วก็ช่วงแรกๆอ่ะแมนจะแบบเล่นแบบ เอ่อใช้คำว่าอะไรดีแบบเล่นได้แบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยชัดเจน แต่ว่าเอาแบบ ให้พูดแบบว่า อย่างเช่นคำว่าใน อี พี อี พี แรกสุดจะมีคำว่าแบบความลับอ่าความลับ แมนจะแบบเหมือนลิตเติ้ลจะถามว่า แบบเอาเอาแผ่นซีดีไปทำไมอ่ะแมนก็จะบอกว่าความลับ โอ้ยถ่ายเท่าไหร่ก็ถ่ายไม่ได้คำว่าความลับมันดูแบบมันดูไม่เจ้าเล่ห์อ่ะมันดูแบบมันดูไม่เจ้าเล่ห์เลยเลยใช้วิธีการให้ต่อบทด้วยคำอื่นผมว่าสุดท้ายมันเล่นเป็นธรรมชาติมากเลยพอมาดูแบบในการตัดต่อในอะไรแล้วอะเล่นแบบว่ามีจังหวะมีอะไรที่แบบดูดูจริงอยู่เยอะ
ด้วยความที่อยู่ในกองเนี้ยเห็นความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของคู่นี้บ้างไหม
คือคู่เนี้ยนะเขาสนิทกันอยู่แล้วเขาเป็นคนสองคนที่แบบเป็นลีดมหาลัยด้วยกันมาด้วยกันตั้งแต่แรกเราก็เลยเห็นความสนิทเขาตั้งแต่แบบตอนมา casting ตอนแรกๆอะไรเงี้ยใช่แล้วก็พออยู่ด้วยกันอ่ะเขาก็จะแบบเรียกว่าไงดีอ่ะก็จะอยู่ด้วยกันสองคนแหละเขาก็เข้าด้วยกันบ่อยเล่นด้วยกันบ่อยก็จะต่อบทการเล่นการอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันนั่นแหละส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็น partner กันเวลาเจอก็จะเจออยู่ด้วยกันสองคนอะเอาจริงทุกวันเนี้ยผมอะไม่ค่อยไม่ค่อยเจอมันสองคนนี้แยกกันนะส่วนใหญ่ก็จะเจอมันอยู่ด้วยกันนะ
แล้วถ้า
ใช่
การให้คะแนนล่ะคะมีนให้คะแนนน้องสองคนนี้ยังไง จากที่เล่นซีรีส์เรื่องแรกอะ
โอ้โหยากมากเลยให้คะแนนเหรอถ้าถามว่าให้คะแนนยังไงดีผมว่า อืมอ่ะเทียบเทียบกับการเป็นเด็กใหม่แล้วกันพูดเด็กใหม่แล้วเข้ามาเรื่องแรกเนี่ยผมให้เท่ากันนะผมว่าผมให้คู่กันเพราะว่าน้องเขาแบบอยู่คู่กันแล้วผมว่าได้สักประมาณผมให้แปดเต็มสิบเลยสำหรับผมสำหรับสำหรับซีรีส์เรื่องแรกที่เล่นแล้วก็ความสามารถขนาดนี้ออกมาผลงานประมาณนี้ผมให้แปดเต็มสิบแต่ว่าถ้าเทียบกับผมสมมุติว่าผมเรื่องแรกเป็นเกณฑ์แล้วน้องเรื่องแรกเป็นเกณฑ์เนี่ยผมให้ประมาณสองพันเต็มสิบ <laughs> เพราะว่าผมผมบอกเลยนะผมขออย่างเดียวเลยในชีวิตนี้นะอย่าเอาผลงานครั้งแรกในชีวิตของผมมาเทียบกับผลงานครั้งแรกของน้อง
เนี่ยแต่เห็นน้องแมนเมาว่าพี่มีนก็แอบดุอยู่นะเวลาอยู่ในกองถ่ายจริงไหม
บอกได้เลยครับผมว่าจริงครับผมคือผมอันนี้เวลาพักทำงานเราค่อนข้างโฟกัสที่งานมากๆแต่เวลาเวลาเราแบบไม่มีงานเนี่ยก็ก็เล่นก็อะไรปกติแหละแต่พอเวลาเราเราทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างกดดันด้วยเรื่องของเวลาเรื่องของการถ่ายทำเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็เรื่องของงบประมาณด้วยที่เราไม่สามารถที่จะแบบปล่อยให้มันไหลได้นะฮะเราก็เลยค่อนข้างจะซีเรียสจริงจังมากๆคือพอผมทำงานปุ๊บจะไม่ค่อยคุยกับน้องสองคนนี้เล่นเท่าไหร่ แล้วพอเราทำงานปุ๊บอะเราจะเราจะเป็นคนที่ ชอบแบบเรียกเรียกตัวละครอะด้วยด้วยชื่อนั้นเลยอะเรียกนัดเรียกพบเลยเงี้ยจะไม่ค่อยเรียกชื่อเล่นมันเท่าไหร่ <laughs> การสับสนเราก็เลยก็เลยจะดูเป็นแบบอีก character หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจริงจังมากๆเวลาทำงานมันก็เลยอาจจะดูแบบดูดูดุนิดนึงมั้ง
อ่ะด้วยความว่าเรื่องนี้มันเป็นยุคสองพันเนาะ prop ชิ้นไหนที่มันหายากเพราะพี่ก็เห็นแหละมีทั้งคอมพิวเตอร์มือถือน่าจะรุ่นโนเกียมั้งตู้โทรศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
prop อันไหนมันหายากสุด
หายากที่สุดนะฮะหายากสุดคือตู้โทรศัพท์อันนั้นหายากสุดเพราะว่า <laughs> ทุกวันนี้คนเราไม่ใช้ตู้โทรศัพท์แล้วตู้ที่มันมีอ่ะมันก็แบบถูกขีดเขียนจนแบบดูแบบดูไม่เหมือนอันที่มันใช้ได้แล้วอ่ะแล้วการจะไปหาตู้โทรศัพท์ที่ใช้ได้ก็หายากมากแต่สรุปก็คือหาได้ก็คือแถวบ้านแถวบ้านผมไม่ใช่ฉะเชิงเทราหาตู้โทรศัพท์กันสามจังหวัดสุดท้ายเราต้องถ่ายซีนเนี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวันเพราะว่าต้องไปถึงฉะเชิงเทราเพื่อถ่ายตู้โทรศัพท์กรุงเทพไม่มีตัดออกเลย ที่แบบใช้ได้เราไปอ่างทองไม่เจอไปประจวบไม่เจอสุดท้ายก็เลยต้องกลับมาฉะเชิงเทรานั่นแหละฮะแล้วก็ตู้คอมพิวเตอร์ก็ตอนแรกคอมพิวเตอร์ก็กลัวกังวลเหมือนกันแต่สุดท้ายเอามาแล้วคอมพิวเตอร์แบบใช้ได้จริงๆเลยอะไรเงี้ยก็โอเค โทรศัพท์ก็โอ้เรียกว่าไปหาซากมันดีกว่าไปเจอมา <laughs> ก็เก่งพี่ทีมพี่ทีมทีม art เก่งมาก ในการหาของผมยอมรับเลยว่าของแต่ละอย่าง ดีดีจริง
ฝากเลยดีกว่าทำไม ทุกคนต้องดูซีรีส์เรื่องนี้
ๆได้ฮะทำไมทุกคนต้องดูซีรีส์เรื่องนี้ หนึ่งเลยก็คือเพราะว่ามันดีมากๆ <laughs> เพราะว่ามันดีมากๆยิ่งในยุคในช่วงเวลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้นะฮะการที่แบบทุกคนแบบถูกล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านแบบไม่มีอะไรทำทำอะไรไม่ได้เนี่ยผมว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะจะเยียวยาทุกคนได้จริงๆอะเพราะว่ามันจะกลับไปให้เรานึกถึงเรื่องในอดีตที่แบบบรรยากาศมันเคยแบบมันเคยสนุกกว่านี้มันเคยแบบสดใสกว่านี้มันเคยแบบบริสุทธิ์อากาศมันบริสุทธิ์กว่านี้อะไรเงี้ยกลับไปนึกถึงจังหวะเวลาที่เราแบบอยู่บ้านเล่นกับเพื่อนสนุกเฮฮากันได้แล้วก็พูดถึงมิตรภาพที่มันเกิดขึ้น ในช่วงก้าวข้ามผ่านระหว่างวัยเรียนกับ วัยที่เราจะไปทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้มันแบบมันเต็มไปด้วยมวลของความแบบอบอุ่นแล้วก็คิดถึงแล้วก็น่ากลับไปย้อนนึกถึงอะ เราเชื่อจริงๆว่าแบบคนที่ดูเรื่องเนี้ยถ้าแบบอายุ ยี่สิบขึ้นไปหรือว่ารุ่นเราขึ้นไปอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีแบบหรือว่าสามสิบสี่สิบห้าสิบอะไรก็แล้วแต่ต้องเจออะไรบางอย่างที่ทำให้ย้อนนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่เคยผ่านมาในชีวิตเราแน่ๆเราเราเชื่อแบบนั้นอันนั้นคือหนึ่งประเด็นใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็อีกข้อหนึ่งเราเราอยากให้ทุกคนดูเพราะว่าเรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจากกับซีรีส์วายในตลาดค่อนข้างเยอะและเราเราอยากที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วซีรีส์วายมันไม่ได้ตายตัวอยู่ในรูปแบบเดียวอะรูปแบบที่แบบโรแมนติกฟุ้งฝันหรือว่าแบบอะไรที่มันแบบดูง่ายดูสนุกดูตลกอะไรเงี้ยพอมันมีอะไรแบบนี้เข้ามาเรารู้สึกอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เรารวมถึงทีมงานคนอื่นๆที่มีความฝันว่าอยากทำให้ซีรีส์วายของเรามันหลากหลายขึ้น มีอะไรที่แบบเป็น choice ให้กับคนดูมากขึ้นอะไรเงี้ยเราเลยอยากชวนทุกคนมาดูเรื่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนในฐานะคนทำ production ซีรีส์ต่อไปด้วยฮะครับผมก็ฝากติดตามนะครับซีรีส์หนังสือรุ่นด้วยนะครับผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับหนังสือรุ่นเล่มนี้นะครับเหมือนหนังสือรุ่นที่ทุกคนเคยผ่านมาครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับใน ไลน์ ที วี ครับทุกวันพฤหัสสองทุ่มครับตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะฮะเดี๋ยวรอติดตามต่ออีกสี่ตอนที่เหลือครับ
อันนี้พี่แอบถามนิดนึง มีโปรเจกต์อีกไหมซีรีส์อะไรเงี้ยที่เราแบบแอบวางๆไว้ในหัวมีปะ
ยังเลยตอนนี้ยังไม่มีเลยพูดได้ค่ะยังไม่มีเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังยังตัดยังตัด อี พี สุดท้ายไม่เสร็จเลย <laughs> คือถ้ามีโอกาสก็อยากทำนะถ้ามีโอกาสก็อยากทำเหมือนกันถ้าใครแบบว่าสนสนใจชื่นชอบผลงานเราก็ติดต่อเข้ามาได้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเราก็อยากทำงานเบื้องหลังอยู่แล้วด้วยครับผมแล้วก็มีทีมที่ผมรู้จักที่สามารถจะผลิตงานให้ได้มีคุณภาพมากๆเหมือนกันแต่สุดท้ายอาชีพหลักยังเป็นนักแสดงนะฮะอาชีพหลักยังอยู่เบื้องหน้าอยู่นะครับ <laughs> อาชีพหลักมีก่อนนะอาชีพหลักเนี่ยเป็นนักแสดงนะฮะเดี๋ยวโรงหนังเปิดเมื่อไหร่น่าจะได้ดูพี่นาคสามนะครับผมแล้วก็ <laughs> ถ่ายเสร็จถ่ายเสร็จมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ออนเลยเพราะว่าติดโควิดนะฮะติดช่วงโควิดโรงหนังปิดอยู่นะครับแล้วก็มีละครช่องสามนะครับยังถ่ายไม่เสร็จเลยนะครับผมอันนี้อาชีพหลักนะฮะแต่ตอนนี้เบรกไปก่อนโควิดนะฮะ อาชีพเสริมครับผมเดี๋ยวตอนนี้เป็นกำลังจะผันตัวเป็นยูทูบเบอร์นะทำกับพ่อคุณพ่อคุณแม่นะฮะ รายการคิดถึงไก่หมายครับติดตามได้ใน YouTube ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ รักษาสุขภาพครับผม
เช่นเดียวกันค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ